เรื่องจริงผ่านจอ อนุภาพของแก๊สที่รั่วออกมาเมื่อเจอกับไฟก่อให้เกิดแรงระเบิดเกิดเป็นไฟลุกลามสร้างความเสียหายแก่ทรัพย์สินและชีวิต เหตุการณ์ลักษณะนี้มีให้เห็นมาแล้วนักต่อนักครับ ซึ่งสาเหตุส่วนใหญ่ก็มาจากสายส่งแก๊สที่มีปัญหารั่วซึม แต่เหตุการณ์ล่าสุดนี้กลับเป็นสาเหตุที่คุณคาดไม่ถึงครับ นี่คือสภาพบ้านของคุณปอหลังเกิดเหตุแก๊สรั่วและระเบิดขึ้นภายในบ้านแรงระเบิดรุนแรงจนทำให้ฝ้าเพดานหล่นลงมาทั้งแผงส่วนกำแพงบ้านก็พังพินาศอย่างที่เห็น
ก็วันนั้นก็เป็นช่วงหัวค่ำนะครับก็จะลงมาทำกับข้าวก็เลยเปิดถังแก๊สจุดเตาอะไรครับแล้วก็เอาหม้อน้ำใส่น้ำจะต้มน้ำแต่ว่าไอ้ตอนที่เริ่มจุดเนี่ยมันเหมือนมีกลิ่นแก๊สนิดๆอ่อนๆแต่ว่าก็ไม่คิดว่ามันจะอันตรายหรืออะไรเงี้ยฮะ ก็เลยทำไปแล้วก็หางตาผมก็ หันไปเห็นไอ้ตรงหัวเตาอ่ะไฟมันวาบวุบขึ้นมาใหญ่ๆเลยสักพักนึงตู้มเลยพริบตาเดียวฮะตู้ม
หลายคนสงสัยว่าสาเหตุมาจากอะไรที่ส่งผลให้กำแพงครัวพังพินาศได้ถึงขนาดนี้
มันเป็นกำแพงบ้านใช่ไหมครับแล้วก็ไอ้ด้านนอกเนี่ยแบบกั้นเป็นกำแพงอิฐมอญไว้ให้สวยๆนะครับอีกชั้นหนึ่ง แต่ไอ้จุดรั่วเนี่ยมันเป็นสายแก๊สที่ลอดจากกำแพงชั้นแรกมากำแพงชั้นในมันอยู่ตรงกลางระหว่างนั้นนะฮะ แล้วในเนี้ยในซอกกำแพงเนี่ยมันเหมือนมีหนูอยู่หนูมันเลยเป็นที่อาศัยของมันนะครับแล้วมันก็ไปกัดเพราะว่าตอนที่ระเบิดแล้วเนี่ยไปดูว่ามันมี ไอ้รูรั่วตรงนั้นพอดีครับมันจะต้องตรงเข้าไปอย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหม จุดที่รั่วมันคืออันนี้
จากรอยฟันแทะที่สายแก๊สและซากของผู้ก่อเหตุได้คำตอบที่ชัดเจนเลยครับคุณปอเล่าว่าเขาเลือกวางถังแก๊สไว้ข้างนอกแล้วก็ต่อสายแก๊สเข้ามาข้างในมีเพียงรอยต่อระหว่างกำแพงที่เจาะไว้เพื่อต่อสายกับเตา เขาคิดว่าวิธีนี้ปลอดภัยแต่มันกลับไม่เป็นอย่างที่คิดเพราะระหว่างซอกกำแพงสองชั้นที่เขาต่อเติมมีหนูเข้าไปอาศัยอยู่และเกิดแก๊สรั่วอยู่ระหว่างช่องกำแพงนั้นโดยที่มันไม่ได้ส่งสัญญาณใดๆเลย เมื่อแก๊สสะสมอยู่ในซอกกำแพงจนถึงปริมาณที่พอเหมาะเจอกับประกายไฟจากเตาทำให้เกิดระเบิดขึ้นอย่างรุนแรง ต้นเหตุของแก๊สรั่วอาจมีที่มาแตกต่างกัน แต่อานุภาพของการระเบิดแทบจะไม่ต่างกันเลย ก็ต้องย้ำเตือนกันอีกครั้งครับ กับวิธีการป้องกันและวิธีการตรวจสอบการรั่วของแก๊ส
ใช่ค่ะ ก็คือน่าจะรั่วจากตรงเข็มขัดที่รัดสายเนี่ยค่ะ มันอาจจะออกมานานแล้วเราไม่ทราบ อันนี้ค่ะแข็งมากๆเลยค่ะเนี่ย ธรรมดาสายแก๊สมันต้องนิ่ม นะคะ แต่ว่าอันนี้มันแข็งมากคือมัน8 ปีอ่ะ
เหตุการณ์แก๊สระเบิดครั้งนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ทำไมถึงไม่มีสัญญาณเตือนภัยให้ผู้ใช้งานได้รับรู้ ทั้งๆที่เธอก็ใช้งานอยู่ทุกวัน
จากภาพที่เห็นเนี่ยดูจากอุปกรณ์ ดูจากสายดูจากตู้ต่างๆแล้วเนี่ยมันก็อายุงานเนี่ยใช้งานมาถึง 7-8 ปีใช่ไหมสภาพมันเสื่อมตามสภาพอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นวิธีการเนี่ยมันก็อาจจะเกิดจากการ leak เข้ามาเพราะฉะนั้นการที่เขา built in ตู้ต่างๆที่เป็น partition หรืออะไรก็แต่ที่กั้นเป็นตู้เนี่ย พอสอดสายเข้ามาภายในเนี่ย มันก็จะเป็นโผล่เฉพาะสาย เพราะฉะนั้นหลังจากต้นสายไปถึงปลายทางเนี่ยเราไม่เห็นสายก็ไปโผล่อีกทีเมื่อถึงถังก๊าซ อันนี้เป็นจุดประเด็นว่า เราดูแลมันมากน้อยเพียงไหน นะครับถ้ายิ่งนานเนี่ย สายมันจะแข็ง สายมันแข็งแล้วก็ตัวที่ปลายบานที่เราสวมตัวเข็มขัดรัดสายที่ไปที่เตา มันก็จะเสื่อมสภาพไปด้วยมันแข็งจะบานออกเพราะฉะนั้นโอกาสลิกมันก็จะมีขึ้นเกิดจากการรั่ว
เมื่อมันรั่วทำไมผู้ที่ใช้งานอยู่ทุกวันถึงไม่ได้กลิ่นของแก๊ส ที่สำคัญเวลาเปิดสวิตช์ไฟในห้องครัวที่มีแก๊สรั่วอยู่ จึงไม่เกิดติดไฟหรือเกิดระเบิดขึ้น
ก๊าซ LPG เนี่ยพอเราเรียกถึงก๊าซหุงต้มเนี่ยโดยทั่วไปมันจะ อยู่ที่พื้นเพราะมันหนักกว่าอากาศ มันจะไม่ลอยขึ้น ดังนั้นเมื่อมันลอยขึ้นไปเนี่ย มันก็จะเป็นส่วนที่เบาบางเนี่ยออกไปถึงหน้าต่างที่เปิดทิ้งไว้ แต่ถ้าเกิดตัวไหนที่มันลอยออกไม่ได้มันจะอยู่ใต้เคาน์เตอร์ที่เขาทำไว้มันก็สะสมอยู่พอปริมาณ
แก๊สที่ถูกเปิดอยู่ตลอดเวลาเกิดรั่วออกจากรอยต่อ จนเกิดการสะสมอยู่ใต้เตาแก๊สและตามซอกตู้ เมื่อมีการจุดเตาแก๊สจึงทำให้เกิดระเบิดขึ้น ซึ่งจากการสาธิตและทดลองขณะแก๊สรั่วอยู่ในตู้จำลองจากแก๊สรั่วที่เบาบาง จนเกิดแก๊สรั่วสะสมที่พอเหมาะจะเกิดเป็นระเบิดลูกใหญ่ขึ้นมาได้
เอาถังแก๊สเนี่ย เพื่อเปิด ความเข้มข้นที่ประมาณ 2% หรือ 2.1 นะครับมีประกายไฟ
คือครั้งนี้มันเป็นการสะสมที่พอควรนะครับการย่านติดไฟมันอยู่ที่ระหว่าง 2 ถึง 9 ระหว่างที่ 2 ถึง 9% เนี่ยมันอาจจะเป็นช่วงที่เป็นก๊าซบางถ้า 2% มันจะย่านติดไฟที่ต่ำ นะครับถ้าไปถึง 9% มันก็โอเวอร์ไปมันก็ไม่ได้แต่ปริมาณที่เหมาะสมวันนั้นที่มันสะสมอยู่พอดีเนี่ยระหว่างติดไฟเนี่ยมันได้อากาศที่เหมาะสมระหว่างเชื้อเพลิงที่เป็นองค์ประกอบของไฟนะครับที่ครบสัดส่วนเนี่ยอากาศเชื้อเพลิงความร้อนเนี่ยมันได้สะสมพอดี มันอยู่ที่ช่วงติดไฟพอดีระหว่างนั้นมันได้ประมาณ นะครับพอเรา spark ปุ๊บเดียวเนี่ยด้วยพลังงานความร้อนมันสามารถติดไฟได้เลยฮะก็แนะนำเลยการใช้ก๊าซในครัวเรือนทุกครั้งเนี่ย ประชาชนทุกคนเนี่ย แนะนำให้ปิดวาล์วที่ถังก๊าซเป็นหลักแล้วก็ปิดวาล์วที่ถังก๊าซแล้วเนี่ยเราก็อยาก ให้ตรวจเช็คอุปกรณ์นะครับสายเนี่ยเราสายกับ connect ต่างๆที่เป็นเข็มขัดรัดเนี่ยปริมาณเนี่ยเราก็บอกว่า3ปีเนี่ยควรเปลี่ยนละ นะครับทุก3ปีนะครับแล้วก็เช็ครอยรั่วด้วยเช็คด้วยตัวเราเองได้แล้วก็เช็คด้วยน้ำสบู่เนี่ย เราดูรอยรั่วยังไงหลังจากนั้นเราเช็ครอยรั่วเสร็จแล้วเราก็ test ทดสอบ ก็ไม่มีปกติถ้าอะไรที่มันชำรุดเสียหาย เรียกผู้แทนจำหน่ายหรือร้านค้ามาบริการได้
แก๊สหุงต้มมีอยู่แทบทุกครัวเรือน และเราก็ใช้มันอยู่กันทุกวันไม่ต่างกับระเบิดเวลาเลย หากเรามองข้ามความปลอดภัยก็อาจส่งผลร้ายตามมาได้ จากเหตุการณ์ทั้งหมดที่เราหยิบยกมาเพื่อย้ำเตือนกันนี้ ให้ทุกครัวเรือนหมั่นสังเกตตรวจสอบครับ ตรวจสอบบ่อยๆ เพื่อความปลอดภัยต่อตัวคุณเองและคนรอบข้างครับ เรื่องจริงผ่านจอ